เซตแรกเราชนะ 25-21 ครับเซตนี้เป็นเซตที่3ครับ เซตที่3ครับ คู่นี้ชิงกันครับคู่นี้จะไปชิงกันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ครับ เพราะว่าชนะมาด้วยกัน ทั้งสอง นัดนะครับก็นัดนี้ก็ เป็นการชิงที่หนึ่งนะครับ เอาแล้วครับน้องนกมาที่ เซตข้ามไปก่อน อ้าวเกือบไปครับ อยู่ฝ่าบล็อกเดียว ไม่อยู่ครับ1-0ครับอินโดนีเซีย ขึ้นนำในเซตที่3เอาแล้วครับ1เท่ากันครับ น้องโบครับกัญญารัตน์ขุนเมือง2-1ครับ ใช่ครับวันนี้ก็เล่นให้ เหมือนซ้อมไปด้วยครับก็ทั้ง คู่ก็เข้าชิงครับวันนี้ก็แต่ก็ไม่มีใครยอมใครนะครับไม่มีใครยอมใคร ดูแล้วเต็มที่ด้วยกันทั้งคู่ครับ โอ้โหหนักมากๆเลยครับหมายเลข21อ้าวน้องแบมพุ่งรับมาที่หลวงโบโอ้โหยังมาหลัง เรา โล่งหมดครับ3-1ครับ เราต้องพยายามเปลี่ยนไม่ให้ หมายเลข21เสิร์ฟต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเขาเสิร์ฟหนักมากๆครับ นะครับเป็นเอสเลยครับ4-1ครับ วันนี้วอลเลย์บอล ชายไม่มีครับ ต้อง เปลี่ยนเสิร์ฟให้ได้ครับ เสิร์ฟหนักมากๆครับ เองมา under แล้วก็อยู่ฟ้ายังเป็นของ โอ้โห ยังเอามาเสิร์ฟ ไม่ได้นะครับ5-1ครับ ครับ อยู่ฟ้าบอกลูกเดียวลูกเดียวครับผมอยาก ครับ ออกไปเองบ้างครับเอาแล้วเปลี่ยนมาเสิร์ฟของ ไทยนะครับก็เป็นสุภัชชาคำตารักษานะครับ ดีมยกให้เข้าวิ่ง under ยูฟ่าฟรีบอลข้ามไป อ้าวครับบอลเดียวเดียวครับ ของนกครับ วิรัญยุทธาอินจันทร์ พรุ่งนี้ แน่นอนครับถ่ายทอดแน่นอนครับไลฟ์สดแน่นอนครับ ทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงครับ ต่อเนื่องเลยครับ 12 นาฬิกา 14 นาฬิกาครับ ทีมหญิง 12 นาฬิกาทีมชาย 14 นาฬิกาครับ ออกไปเองครับอินโดนีเซีย เราไล่มาเป็น 4-5 ครับ พรุ่งนี้ทีมชายต่อจากทีมหญิงครับ 14 นาฬิกา หรือว่าบ่าย 2ครับ เที่ยงตรงกับบ่าย 2ออกไปเองครับเอาแล้วครับ ผ่านแล้วครับ5 เท่ากัน เอาพัดลมมาเป่ามือถือนะครับก็ ดีขึ้นครับอุณหภูมิดีขึ้นครับ ติดบล็อกธีราวัน ยังอยู่ครับเอาแล้วครับเป็นบอลของเรามาที่อยู่ฟ้าตี ใส่บล็อกเต็มๆ พรุ่งนี้2รอบต่อกันเลยครับโอ้ผมก็ อยากให้มีเวลาพักสักครึ่งชั่วโมงครับพักอุณหภูมิ เป็นเสิร์ฟต่อครับ6-5ครับแสงแล้วครับ น้องดีมยกมานก แล้วก็โอ้โหสวยงามครับ 7-5ครับ แล้วก็
Substitution by Indonesia. Number 2 out, number 9, Pinda
สุพัชชาเสิร์ฟ ลูก ที่5แล้วครับ เสิร์ฟไป เอาแล้วครับ บล็อก เดี่ยวของยูฟ่า เอาอยู่ครับ เสิร์ฟ โอ้โหครับติดบล็อกแต่ว่าออกครับ เปลี่ยนไปเสิร์ฟบ้างเป็น6-8ครับ6-8ครับ แบบมือจังหวะนี้ บอลมาใส่สายครับ เสียจังหวะ ทำให้บอล ออกหลังไปเป็นแต้มของ อินโดนีเซียครับ7-8
เดี๋ยว5ลูกสุดท้ายผมก็ขึ้นไปบัง
แหมเอาอยู่แล้วจังหวะนี้ยกมาให้ยูฟ่าครับ วันนี้ จัดเต็มเลยนะครับยูฟ่าสำหรับใน เซตที่3นะครับ ฝั่งนู้นจบยังเทนนิส คู่ไหนละ เวทีเทนนิสอ๋อแล้วไปเอาฟุตซอลต่อ3-0เจออิตาลีมอ เดี๋ยวเข้าไป อยู่ฟ้าเสิร์ฟโอ้จังหวะนี้ เสิร์ฟดีครับ ต้อง แก้ไขมาเป็นบอลของไทยมาที่แบม เลตเตอร์ยกแล้วมีบอลเร็วของ ทิราวันครับ9 10ครับ10-7สมฉายาบู ขอบคุณ 2,200 กำลังใจนะครับ อยู่ฟ้าเสิร์ฟ ครับแบมเอาอยู่ แล้ว ดิมสวยงามครับ สวยทั้ง คะแนนสวยทั้ง การรับของ น้องแบมครับ ต้อง อยู่ฝ่าเสิร์ฟต่อ แบมเอาอยู่แล้วครับ แล้วก็ นบเคาะไปเบาๆครับ3ครับสวยงามครับละ12-7ครับ ฝนก็สวยใช่ครับฝนก็สวย นะครับ
First time out by Indonesia.
ขอ เวลานอกครับ ชุดนี้ กลับมาเล่นในเซตที่3ทำได้ดีนะครับ บอลเสิร์ฟดีขึ้นบอลแรก เข้าก็ทำให้เราทำแต้มหนีห่างไปได้ครับ12-7ครับ ในเซตที่3นะครับเรา ลด unforced error ไปได้มากครับก็ทำให้คะแนน เป็นของเรา เราออกนำ12-7ครับ แล้ว ครับแบมเอาอยู่ จังหวะนี้ ขูดเกือบขึ้นครับ
Substitution by Thailand, number 8 out, number 12, Amornada in.
เปลี่ยน อมรดาเลิศสว่างลงไปเล่นบ้างครับอมรดา เรียบร้อยครับ แต่เป็นของไทยอีกแล้ว13-8 13-8ครับ เซตที่3ครับไทยนำ13-8
เพจ NBT Sport ENHD ฟุตบอล
โอ้โหนบจังหวะนี้กะว่าชิงจังหวะเล่นเร็วนะครับแต่9-13ครับ ครับเสิร์ฟอยู่บอลแรกดีนบ แล้วครับ ติดบล็อกออก ฝั่งไทยครับแต้มเป็นของไทยครับ14-9เซตแรกเราชนะ 25-21 เซตที่ 2 25-20ครับ
Substitution by Thailand, number 4 out, number 7, Artisan in. Number 1 out, number 3, Parisa in.
เซตที่3ครับ ปาริชาติ มาเสิร์ฟมีใบเตยลงมา มีน้องโบมามีน้องดรีมครับมีแบมแล้วก็ยูฟ่าครับ โอ้โห ติดบล็อกถังไปเป็น10-14ครับ 10-14ครับ บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ยังเอาอยู่ เป็นบอลของ แบมเอาอยู่ครับ เซตแล้วก็ทีมตีหัวเสาโอ้โห ลงไปเป็นแต้มของไทย15-10
รักเธอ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 
15-10ครับ อยู่ฟ้าอ้าวแล้วครับ16-10ครับ
ว่า 88
ขอบคุณ 2,300 คนดูนะครับ 2,300 กำลังใจที่เข้า 2,400 นะครับ ก่อนจบขอ 2,500 คนครับ ไปตามมาหน่อยครับช่วยกันตามมาหน่อยครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานรวมถึงนักกีฬาทุกคนครับ เปลี่ยน ให้น้อง เสาวภาสู่
Substitution by Thailand, number 16 out, number 10,
สุขลงไป เสิร์ฟบ้างครับหมายเลข 10จากรัตนบัณฑิตครับ
Sawapa
17-10ไป18-10แล้ว
18-10ครับ
ไปนั่งตรงนั้นยังไงก็ไม่เห็นหรอก มันแสงสะท้อน ขนาดพี่นั่งตรงนี้ไม่เห็นต้องเอียง
เสาวภาสู่สุขเสิร์ฟครับ
ประมาณเนี้ย
แบมยกให้ แล้วก็ แต่ก็ยังตีมาได้ครับใบเตย มาแล้วครับแบมยกมาแล้วก็ยูฟ่า ผลักไปข้างหลัง ยังอยู่ แบมยกให้ยูฟ่าไม่ตีก็แต่หยอด อินโดนีเซียยังเร็ว มาที่แบม มาแล้วครับบอลเร็วก็ใบเตยครับเอาแล้วครับ ใบเตยลงมาฉายบ้างครับ 2ขอบพระคุณครับขอบพระคุณที่ทุกคนครับขอบพระคุณทุกคนที่เข้าใจนะครับว่า เป็นการไลฟ์สดผ่านมือถือนะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับการแข่งขันครั้งนี้นะครับไม่มีแค่ติดตามทีมมาทำข่าวนะครับก็มีโอกาส ว่างเว้นจากการทำข่าวก็มานั่งไลฟ์สดให้ เผื่อว่า ให้แฟนๆกีฬาชาวไทยได้ส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาไทยครับ มาแล้วครับโบครับ20-10ครับ20-10ครับ
Substitution for Indonesia, number 5 out, number 10, 20.
เสิร์ฟต่อครับ เสาวภาสู่สุขครับ20-10ครับ เป็นเกมเซตที่3เอาละครับติดบล็อกอีกแล้วครับ21-10ครับ ขอบพระคุณครับ 2,500 กำลังใจนะครับ 2,500 คนดูที่ ชมกันในวันนี้ครับ ครับ เป็นใบเตยได้ตีเอ้าลงไปครับสวยงาม ตีทะแยงมาลง จากฝั่งขวามาลงเส้นฝั่งซ้ายเลยครับครับอยู่ไม่ไหวอีกแล้วสำหรับอินโดนีเซียเป็นขอเวลานอกครับ22-10ครับในเซตที่3ครับเซตแรกไทยเอาชนะ25-21เซตที่2 25-20แล้วก็เซตที่3ขึ้นนำอยู่22-10ครับ เราจะพยายาม มีโอกาสน้องๆอยู่นิ่งๆเราจะพยายาม ซูมให้เห็นหน้าเห็นตากันอย่างชัดเจนนะครับ แล้วครับกลับมาสู่การแข่งขันครับ เป็นน้องเสาวภานะครับ จากรัตนบัณฑิตครับคนนี้ครับ รอบนี้ซูมโอ้โหพอดี มาใกล้ๆครับก็เลยอยากให้เห็นหน้าเห็นตานักกีฬากันแบบชัดเจนครับ น่าจะซูมเวลาน้องๆ ออกมาพักข้างสนามจะ ซูมให้ครับถ้าบริเวณตอนแข่งน่าจะ เห็นไม่ cover ทั้งหมดครับก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ21-22ครับ เสิร์ฟมา ใบเตย under ข้ามไป ซื้อบล็อก 12-22 ครับ บล็อกตามมาไม่ทัน ผมเป็นผู้สื่อข่าวนะไม่ได้เป็นช่างภาพครับเป็นผู้สื่อข่าวอยู่ประจำอยู่ที่ ช่อง NBT นะครับมีโอกาสติดตามมาทำข่าวก็เลย ว่างๆครับใช้มือถือที่มี Wi-Fi ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็เลย มีโอกาสถ่ายมาให้ชมกันครับ 22-13 ครับ เอาแล้วครับ 23-13 ครับ กัญญรัตน์ขุนเมือง หรือว่าโบ ออกอีกครับ 24-13 ครับ เป็นแมตช์พอยต์ครับของทีมชาติไทย เอาจบเลยหรือเปล่าครับ กัญญรัตน์เสิร์ฟ โอ้โหบอลออกครับ 24-14 ครับ โอ้โห นี่ ปุ่งรับไม่ทันเสิร์ฟดีมากๆเลยนะครับสำหรับหมายเลข 21 เป็น นักกีฬาชุดใหญ่นะครับของทีมชาติอินโดนีเซีย อูเลีย รับเสิร์ฟสวยๆนะครับแล้วก็ เอาแล้วครับ จบไม่จบไม่จบจบไม่จบแล้วก็จบเรียบร้อยครับ 25-15 ครับไทยของเราเอาชนะไป
The
3-0 ครับ
Thailand with score 25-15, and the result of the match to Thailand with score 3-0.
เรียบร้อยครับ ไทยเข้าเป็นอันดับที่1ของ ทีมผู้หญิงส่วนอินโดนีเซียเข้าเป็นที่2ครับพรุ่งนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นรอบชิงเหรียญทองในเวลา 12 นาฬิกาตรงนะครับแล้วก็ต่อด้วย ทีมชายนะครับรอบชิงชนะเลิศเช่นกันครับเวลา 14 นาฬิกาตรงครับ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับเชียร์ ขอบพระคุณอย่างมากครับขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ ส่งให้